ฮือฮา นางแบบเซ็กซี่พม่า ติ่นส่าวิ่นจ่อ ในชุดทหารทัพชานเหนือที่บ้านไฮ ติ่นส่าวิ่นจ่อ เครื่องแบบทหาร เป็นแขกในงานแต่งงานลูกสาว พอ อ ใจสู้โฆษกกองทัพรัฐชานเหนือที่บ้านไฮเมืองเกซีเมื่อคืนวานนี้ ภาพจากสำนักข่าวชั้นนิว วันนี้ สาม ก ค ชาวบ้านไฮในรัฐชานรวมถึงสื่อท้องถิ่นหลายแห่งในพม่าต่างพากันเสนอข่าวด้วยความตื่นเต้นเมื่อติ่นส่าวิ่นจ่อดาราและนางแบบชื่อดังชาวพม่าได้ไปปรากฏตัวในงานแต่งงานลูกสาวของ พอ อ ใจสู้โฆษกกองทัพพรรคก้าวหน้ารัฐชาน เอส เอส เอ โดยติ่นส่าวิ่นจ่อ สวม โคเขียว หรือแต่งเครื่องแบบทหารหญิงของไปร่วมงานในครั้งนี้บ้านไฮเป็นที่ตั้งฐานบัญชาการของกองทัพพรรคก้าวหน้ารัฐชานหรือกองทัพรัฐชานเหนืออยู่ในอำเภอเกซีจังหวัดดอยแหลมบริเวณตอนกลางค่อนขึ้นไปทางเหนือของรัฐชานก่อนมาเป็นแขกในงานแต่งงานนี้ติ่นส่าวิ่นจ่อได้เดินทางไปถ่ายทำสารคดีเรื่องหนึ่งที่น้ำตกไฮป่าน้ำตกที่ได้ชื่อว่าสวยที่สุดในรัฐชานอยู่ในอำเภอเมืองสู้จังหวัดออยแหลมห่างออกไปไม่ไกลนักทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของบ้านไฮจากนั้นจึงได้รับเชิญให้ไปร่วมงานแต่งงานของลูกสาวพอ อ จ่ายสู้สำนักข่าวชั้นนิวมีรายงานว่าก่อนไปร่วมงานแต่งงานมีผู้อาวุโสของบ้านไฮรายหนึ่งได้เอ่ยปากเตือนติ่นส่าวิ่นจ่อว่าไม่ควรแต่งเครื่องแบบทหารไปร่วมงานแต่เธอยืนยันว่าจะแต่งกายในชุดนี้เป็นหนึ่งในสิบกองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์ที่ตอบรับคำเชิญของพลออาวุโสมินอ่องหล่ายประธานสภาบริหารแห่งรัฐแซกพม่าเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าจะเดินทางไปพบเพื่อเจรจาสันติภาพแบบเผชิญหน้ากันที่กรุงเนปิดอาแต่จนขณะนี้ยังไม่มีส่งตัวแทนของเดินทางไปพบกับพลออาวุโสมินอ่องหล่ายขณะที่มีแปดกองกำลังชาติพันธุ์ได้ส่งตัวแทนไปเจรจากันแล้วในทางตรงกันข้ามตลอดเกือบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาได้เกิดความตึงเครียดขึ้นระหว่างกองทัพมากับเมื่อกองทัพพม่าได้ยื่นคำขาดให้ถอนกำลังที่ตั้งอยู่ในเมืองสู้สามจุดภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายนได้แก่ที่บ้านดอยในหนึ่งจุดกับที่บ้านเวียงสองจุดแต่เมื่อถึงเส้นตายที่กองทัพพม่ากำหนดไว้ไม่ยอมถอนทหารออกทำให้เริ่มมีการสู้รบระหว่างทหารพม่ากับเกิดขึ้นในหลายพื้นที่โดยล่าสุดทหารพม่าได้ปะทะกับในจังหวัดเมืองมีดในภาคเหนือของรัฐชานเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาติ่นส่าวิ่นจ่อเป็นนักแสดงและนางแบบที่มีชื่อเสียงขึ้นมาจากการโชว์เนื้อหนังมังสากล้าแต่งกายและถ่ายแบบในชุดวับวิวสวนทางกับธรรมเนียมความเชื่อของชาวพม่าจนทำให้เธอได้ชื่อว่าเป็นเซ็กซี่โมเดลระดับแนวหน้าของพม่ามีคนรู้จักเธออยู่ในทุกภาคทุกชาติพันธุ์ทั่วประเทศ Facebook Fanpage ตินซาวินเคียวของเธอล่าสุดมีผู้ติดตามถึง สองล้านแปดแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบ คนติ่นส่าวิ่นจ่อเคยขึ้นมาสร้างความฮือฮาให้คนในรัฐชานมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในพิธีเปิดโรงแรมจินหลงซึ่งลงทุนโดยกลุ่มฮองเมนอินเตอร์เนชั่นแนลจากจีนตั้งอยู่ในตำบลป่าสักกลางตัวเมืองท่าขี้เหล็กรัฐชานตะวันออกตรงข้ามกับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายห่างจากสะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่สองไม่มากนักเจ้าของโรงแรมได้เชิญเหล่าดารานางแบบและเซเลบชื่อดังของพม่ามาร่วมงานด้วยหลายคนหนึ่งในนั้นคือติ่นส่าวิ่นจ่อซึ่งนอกจากจะได้รับความสนใจอย่างล้นหลามจากผู้ร่วมงานแล้ว เธอได้รับเชิญให้เป็นเป็นผู้ร่วมตัดริบบิ้นเปิดโรงแรมอย่างเป็นทางการร่วมกับเหล่านักธุรกิจและบุคคลสำคัญของท่าขี้เหล็กอีกด้วย